เรามาแอบดูคุณพ่อบ้านของฉัน ทำอะไรกัน ฮ่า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  สวยแล้วพี่น้อง คุณพ่อบ้านฉันจะขโมยมะพร้าวแล้ว สุดหล่อของแม่ตาลพ่อคุณรุนช่องทุนหัวของแม่ตาล ลักมะพร้าวไปกินผู้เดียวละบานพี่น้อง มะพร้าวข่อยฟูมฟักมาหมดเนี่ยแต่มันจังหน่วยมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนี่ เห็นว่าไข่กินน้ำแน่ ผู้บ่าวจ๋า ผุนปั้นผุนลุงมันไปละลุงมันไปหาละ กินน้ำในเด้อมะพร้าวนะอย่ากินผู้เดียว เออยองกันแล้วพอกับลูก เอาละครับ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่น้อง พอกับลูก โอ้ยมะพร้าวข่อยเขาลักไปกินละหน่วยหนึ่ง ข่อยอุตส่าห์เฝ้าอยู่ซุมื้อ ยันตะเครือมันหัก เอาไปกินละ กินน้ำในได้จ้า ผู้บ่าวจ้า อย่ากินผู้เดียวบอกพร้าวนะ นั่นร้อยเพิ่นว่า กินเข้าไป เออบาด จังทันดะสิได้แข็งแรง เขากินแล้วจ้าพี่น้องจ้า เขาร้อยกินอีกหน่วยหนึ่งละจ้า พี่น้อง ตั้งปีกับหน่วยหนึ่งจ้า พ่อกับลูกเขากินน้ำกันละจ้า เฮ็ดกันบ้านจ้า แต่เฮ็ดกันบ้านแกกินน้ำมะพร้าวโอ้ยกินเข้าไปกินอีกตั้งหน่วยซะเช้า
เหตุการณ์บ้าน
เอาป้อนหอนหมาบ้านเอา พี่น้อง
เหตุการณ์บ้าน
นี่ เป็นไปพอกับลูก
ตดมีตังตด
เต่าตดครับพี่น้อง
ปุ้งปุ้ง
หอมไหมลูกปุ้งปุ้งเลยใช่ไหมให้น้องขับถ่ายอะลูก มึงหนาไหมแอบเบิ้งผู้บ่าว
เมือกเหมือนสลามเลย
ผู้บ่าวสองคนน้องเนี่ยลูก ผู้หนึ่งหัวลานผู้หนึ่งสีขาสีน้ำตาลลูกโอ้ยเจ้าโอ้ย ไอ้ ผ้ากับบักคมเด้อ
มันโคตรเมือกเลยเม็ดเม็ดนี่คืออะไรอ่ะเนี่ย
เม็ดนั่นเม็ดกระเจี๊ยบไงลูก
มันจะขมไหม มันจะขม
จอบเบิ้งผู้บ่าวอะ ผู้บ่าวซอยบักพร้าว โอ้ย จะได้กินแล้วพี่น้องโอ้ยเนาะ เอาออกจากมีดว่าได้บานเหมือนเป็นหญ้าเลยพี่น้องใช้ยังไงบานเอา ว่าบานข่อย ดูรถดีๆนะลูกนะ ดูรถดีๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้เวลา ไม่ได้นะ หมอหมอนได้ทุกลูกแล้วเหรอ ข้าวน้ำหอมจ้า ปลูกเอง กินเอง นักเลงพ่อ มาบ้าน อุ๊บ อ้าย จะได้กินบ่พี่น้องข่อย แตงเอาพานี่ฟันเหรอ โอ้ย พี่น้องว่าสำเร็จ เดี๋ยวถาพ่อบ้านจ้า ถาพ่อบ้านมาฟันให้ <laughs> เอ้ย ได้เลยจ้ะพี่น้อง หวานพี่น้อง แม่ตาลฟันผิดจ้ะ เขาบอกให้ฟันตูด ก็ยังไงกิน มีแห้งเด้ ปลูกเองกินเอง แซ่บไหมพี่น้อง อะไรนะพ่อหมอน แซ่บ เนื้อกำลังดีเลยพี่น้อง อร่อยจ้า